ไม่ใช่ทุกที่ที่แบบต้องการที่คนมีแบบความทะเยอทะยาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรา delegate แล้ว ทุกอย่างมันกลับมาที่เราอยู่ดีอะ มันน่าจะเรียกว่าล้มเหลวครับ อันนี้พี่น่าจะโทษตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะเรายอมให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ day one แล้วคุณก็จะเป็นหัวหน้าที่โดน question ว่าแบบพี่บริหารงานยังไงเนี่ย ทำไมทุกอย่างมันมาตกที่ผม แล้วคนนั้นทำไมเขาไม่ทำ
Work in Progress, Episode seven, Part two.
นอกจากการวางตัวหรือว่าการ set boundaries ในที่ทำงานแล้วนะคะ การ delegation หรือว่าการแบ่งงานให้คนอื่นๆทำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่หัวหน้าหลายๆคนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะติดกับดักที่ว่าเออเราทำงานเร็วกว่า หรือว่าบางทีเราก็จะรู้สึกเกรงใจที่จะเอางานของเราไปให้คนอื่นทำนะคะ การ delegate งานควรเริ่มที่ตรงไหนนะคะ วันนี้อยู่กับพี่นาที่เป็น Chief Marketing Officer ของ Sunday เหมือนเดิมค่ะ พี่นาคะก่อนที่เราจะแบ่งงานให้ใครหรือว่าจะเริ่ม delegate งานไปให้ใครอะค่ะ พี่นาคิดว่าเราควรเริ่มคิดจากตรงไหนก่อนที่เราจะส่งต่องานให้ใคร เราทำให้เรารู้สึกว่าเอองานที่เราให้ไปเป็นการ put the right man into the right job อะค่ะ
พูดรวมๆแล้วกันนะ เวลาพูดว่างานนะครับ ผมว่ามันเป็นชิ้นใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็ต้องดูว่าในชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วถ้าเป็นสไตล์ผมนะ ผมก็จะเอามันแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆก่อน ว่าแบบงานประมาณเนี้ยมันเป็นชิ้นเล็กๆประมาณไหน สมมุติมันเป็นแบบ offline marketing อันนี้เป็น online marketing อันนี้เกี่ยวกับบทความ อันนี้เกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน engage partner เพื่อโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย คุณก็แบ่งมันเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไอ้ชิ้นเล็กๆเนี่ยดูว่าคนในทีมอะ job description ของเขาอะอันไหนมันมันมันอยู่กับเขาอะแล้วไอ้ชิ้นเนี้ยจะไปอยู่กับเขา
อืม
เพราะว่าเราจะต้องให้งานตามความถนัดของเขาอะนึกออกปะเพราะเราจ้างเขามาทำสิ่งเนี้ย
อืมค่ะ
เราก็ต้องแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆก่อน ไม่ไม่ที่โยนไปแล้วไปแบ่งกันเอง ส่วนใหญ่ผมจะแบ่งก่อน แล้วผมจะรู้ว่าอันเนี้ยผมจะให้คนนี้ทำอันนี้ผมจะให้คนนั้นทำอันนี้ผมจะให้ทีมไหนทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอแบ่งเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ให้เขาลองทำทำเป็น working team ขึ้นมา แล้วก็ลองทำใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะมี work บ้างไม่ work บ้างนึกออกปะคือแบบ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนที่เก่งหรือว่าไม่ใช่ทุกไอเดียกับทุกกลยุทธ์มันจะ work อะเราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าไหนไม่ work อย่างเช่น ถ้าคุณเอาคนลงไป แล้วกับไอเดียที่คุณใส่ลงไปกับโปรเจกต์เนี้ยมัน work ทั้งคู่ คนก็ work ไอเดียก็ work มันจะรู้สึกได้เลยอะว่าแบบโอ้มันทำแล้วมัน work อันนี้คือประสบความสำเร็จก็คือดี
ค่ะ
ก็คือมีผลลัพธ์ถูกปะถ้าอันที่สองคือสมมติไอเดียคุณดี คุณคิดว่าตาม common sense คุณ cal เอ่อคุณ calculate คุณ
คำนวณ
คำนวณมาแล้วใน Excel ว่าเฮ้ยอันนี้มัน make sense อันนี้มันทำได้ดูเทียบกับตลาดเทียบกับ
ค่ะ
benchmark ที่เราเคยเจอมา มันไม่ได้สูงกว่า มันน่าจะเลขเนี้ยน่าทำได้ แล้วก็ break down มาให้แต่ละทีมว่าเออเลขนี้เลขนี้เลขนี้มันน่าทำได้ แล้วมันทำไม่ได้ ก็ต้องไปดูว่าหรือคนไม่ work approach อาจจะ work แต่คนอาจจะไม่ work ถ้าเป็นอันที่ สาม คือคนไม่ work approach ก็ไม่ work ก็ต้องมานั่งคิดใหม่แล้วไอเดียเราไม่ดี ไอที่เราทำบน Excel หรือ strategy ที่เราคิดขึ้นมา มันไม่ make sense ว่ะ
อืม
แล้วคนก็ไปทำมั่วอีก ก็ก็รื้อใหม่ทั้งหมดเลย
อา
แล้วอันสุดท้ายคือสมมติถ้าคน work และ approach ไม่ work อย่างเงี้ย ก็อยู่ที่เราแล้ว หมายความว่าเรารู้ว่าเขาเคยทำมาได้อะ
ค่ะ
คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยทีมนี้มันเก่ง มันเคยมีผลงานแบบนี้ เราให้มันทำผลงานแบบเดิมกับโปรเจกต์ใหม่มันทำไม่ได้
อืม
เอ๊ะมันเพราะอะไรนะ
อืม อาจจะเป็นที่ approach ไม่ work ไหม
ใช่มันอาจจะเป็นที่ approach ไม่ work หรือเปล่า ไอเดียของคุณไม่ดีหรือเปล่า กลยุทธ์ของคุณอาจจะไม่ถูกกับการทำแบบนี้หรือเปล่า เขาเคยมีผลงานอะแล้วอยู่ๆเขาก็ดับไปเลยอะคนมันไม่
ค่ะ
work มันไม่ work ที่ก้อนไหน แล้วเราจะทำยังไงกับก้อนนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดเราแยกมันเป็นก้อนเล็กๆ break down เล็กๆ ให้ได้เยอะๆอะเราจะเห็นชัดมากเลยว่า อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปซ่อมตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไป optimize ตรงนี้ เดี๋ยวจะไป optimize ทีมนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ
อืม
break down ใน Excel ที่ละเอียดละเอียดอะผมว่ามันช่วยได้ ดีกว่ามาเป็นไอเดียก้อนๆ แล้วก็จินตนาการเอาแล้วคุยกันเป็นพรรณนาโวหารอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยทำเราก็จะแบ่งเป็นสี่อันเนี้ยครับ แล้วก็จะค่อยมาดูว่า เฮ้ย มันเป็นยังไง
อืม อันนี้คือใช้ได้สำหรับแบบคนที่เป็นทั้ง
ใช่
specialist แล้วก็ non specialist ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็แบ่งตาม job description ก่อน ทีนี้มันจะมีความคลุมเครือนิดนึงนะ พวก non specialist อะคือถ้าเกิดเป็นแคมเปญที่สมมติเป็น marketing campaign ใช่ไหม specialist เขาก็จะมีความแบบเฉพาะอะอย่างเช่นถ้าเป็น digital marketing ก็จะมีแก๊ง เอส อี โอ แก๊งแบบ customer relationship management แก๊ง ซี อาร์ เอ็ม แก๊งทำพวก automation แก๊ง digital automation อะไรเงี้ยที่มันจะต้องเฉพาะต้องมี
ที่เฉพาะมาก
coding มี เอส คิว แอล หน่อยๆ อะไรเงี้ยก็จะมีเฉพาะมากๆ
ค่ะ
กับอีกแก๊งหนึ่งที่มันแบบ non specialist หน่อย แก๊งเนี้ยก็จะเขาเรียกนะมีความกำกวมในการแบ่งมากกว่าอีกแก๊งหนึ่งนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็น task ที่แบบคนนั้นก็ทำได้ คนนี้ก็ทำได้ แต่คนไหนมันเก่งกว่ากัน
อา
นึกออกปะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าแบบเราก็จะให้โอกาสเขาก่อน แล้วเราก็เดี๋ยวดูว่าถ้าเราให้ชิ้นนี้ไปกับคนนี้อาจจะทำด้วยกันหรืออาจจะแบ่งกันไปเลย
อืม
แล้วดูดิมันมี result ตามที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราจะลอง swap อะ swap swap switch
ค่ะ อืม
แต่ถ้าแก๊ง specialist มันจะยากนิดหนึ่ง switch ยาก เพราะว่าความเฉพาะทางมันเฉพาะทางมาก
ค่ะ
ๆ เหมือนคุณเอา
อืม
software engineer ไปทำแบบ Photoshop อย่างเงี้ย
อา
มันทำไม่ได้
มันก็จะ mismatch นิดหนึ่ง
แต่ software engineer เขาอาจจะเก่ง Photoshop ด้วยก็ได้ ผมไม่รู้
ค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้อะค่ะพี่นะ เหมือนแบบเวลาเราสมัครงาน หรือว่าเราแบบเราทำงานมา อย่างเงี้ย มันจะมีจ็อบบางอย่างที่มันเป็น gap เนาะ ที่แบบเราอาจจะไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าไม่มีประสบการณ์มา อย่างเงี้ย ตรงนี้พี่นะเริ่มคิดจากตรงไหนถึงรู้ว่าเราควรให้โอกาสคนคนเนี้ย
จริง ๆ เราให้โอกาสทุกคน
ค่ะ
ถ้าเกิดเราทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วอะเราจะ เริ่ม sense ได้บางอย่างว่า คนเนี้ยน่าจะเก่งแถวๆเนี้ย คนเนี้ยน่าจะเก่งแถวๆเนี้ย
อืม
แต่เราจะให้ลองให้โอกาสมันพร้อมๆกัน
ค่ะ
ด้วยเวทีเล็กๆก่อน
อืม
เวทีเล็กๆอาจจะเป็นแค่ meeting ในทีมตัวเอง แล้วให้เสนอไอเดียบางอย่าง ดูซิว่ามันแบบมันมัน work ไหม
อืม
เออ แล้วเราก็จะรู้ว่า เฮ้ย ถ้าคนนี้ work
ค่ะ
เฮ้ยแสดงว่ามันได้นะ เราก็จะหาเวทีที่มันใหญ่ขึ้น อาจจะเป็น
อา
ผลงานนอกทีมที่ต้อง collaborate กับทีมอื่นอะ
อืม
เพื่อจะ prove skill บางอย่าง
ค่ะ
เพราะมันรู้อะไรรู้ป่ะ สมมติทำงานในทีมตัวเองใช่ไหมครับ มันคุยกันง่าย แล้วถ้าเกิดไปทำงานนอกทีมมันจะ prove บางอย่างว่าคุณคุยกับทีมคนอื่นได้หรือเปล่า
อา
นึกออกป่ะ
ค่ะ
แล้วพอมัน prove แบบนี้ได้ เราก็จะให้เวทีมันใหญ่ขึ้น เราอาจจะให้มันไปทำงานกับคนที่เลเวลสูงกว่ามัน
อืม
แต่ยังในบริษัทอยู่ เราจะขยายไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ดูซิว่า เฮ้ย คุณเอาในทีมอยู่แล้วนะ เอานอกทีมอยู่แล้วนะ คุณมีผลงาน
ค่ะ
เอาพวก senior อยู่ไหม management อยู่ไหม ถ้าคุณเอาอยู่ เดี๋ยวผมจะให้เวทีคุณอีก คุณอาจจะออกไปนอกบริษัทไปดีลเลยก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
คือเรา test แบบนี้ก่อน อันนี้เป็นสไตล์ผมนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็ work ดีสำหรับผมนะ คือเราก็ให้โอกาสในทุกๆคน
ค่ะ
ก่อน แล้วดูซิว่าเวทีที่เขาไปอ่ะ มันไปต่อได้เปล่า หรือถ้าไม่ไม่ได้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแนวให้เขาอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันมีข้อเสียนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลามากเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
ถ้าคนที่รู้สึกแบบไม่ชอบการแข่งขันน่ะ เราจะเห็นได้ชัดเลย
อ๋อ มันจะรู้สึกกดดันเนาะ
ด้วยแล้วเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบ
อืม
แต่มันก็จะดีสำหรับในบางกรณีคือ เราจะรู้เลยว่าคนแบบเนี้ยเป็นประมาณนี้ อีกคนแบบนึงมี ambition
ค่ะ
มันก็จะค่อนข้างเห็นชัดเลยว่าแบบคนนี้เอาคนนี้ไม่เอาอ่ะ คนนี้มี ambition ดันได้ คนนี้เขาอยากทำแค่นี้
อา
ก็จะอยู่แค่นี้
อืม
ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ซึ่งบางคนเขาอยากทำแค่นี้จริงๆอ่ะเขาเขา happy กับการทำแค่นี้จริงๆอ่ะ ซึ่งเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจนะ ทุกคนมันต้องมี ambition ดิวะนึกออกปะต้องมีความทะเยอทะยาน
อืมค่ะ ต้องอยากแบบวิ่งขึ้นไปอีก อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่มันไม่ใช่นะเพราะว่าโตขึ้นมาปุ๊บจริงๆคนเรามันมีหลายประเภทนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจัดงานอะให้มันถูกต้องกับเขาอะ
อืม ก็คือเหมือนแบบบางทีคนที่เขาแบบอาจจะไม่ได้มี ambition มาก เขาอาจจะแบบเหมือนมีชีวิตนอก job description หรือว่ามีชีวิตอื่น
ใช่
ๆ ที่เขาต้องให้ความสำคัญมากกว่าเนาะ
แต่นี่มันจะย้อนกลับไปเรื่องวัฒนธรรมองค์กรอีกนะครับ ว่าถ้าวัฒนธรรมองค์กรคุณยอมรับคนแบบนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอะ
อา
เออแล้วเขาจะอยู่ได้ไหม เพราะว่าไม่ใช่ทุกที่ที่แบบต้องการที่คนมีคนมีแบบความทะเยอทะยาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีเหมือนกันนะ ซึ่งเราก็ต้องการคนแบบนี้อยู่เหมือนกัน มันเป็นเฟืองตัวหนึ่งที่มันต้องไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันว่าอีกหน่อยแบบจะโดน
อืม
replace ด้วยอะไรหรือเปล่า
โอเค เมื่อกี้เห็นหลักการ
ครับ
delegate งานคร่าวๆแล้วนะคะ ทั้งในมุมของคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในฐานะหัวหน้า แล้วก็จะ delegate งานให้เขายังไง ทีนี้หนูอยากถามพี่ณในมุมของหัวหน้าค่ะ พี่ณคิดว่าอะไรเป็นการ delegate งานที่ดีอะค่ะ หรือว่าการ delegate งานที่ดีมันควรหน้าตาเป็นประมาณไหนอะค่ะ
ถ้า delegate งานที่ดีอ่ะหมายความว่าโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นอ่ะจะต้องมีผลงาน
อืม
และ ปัญหาจะถูกแก้ และคุณไม่ได้แก้มัน
อ๋อ ยังไงอะคะพี่นา หมายถึงข้อ สอง อะ
หมายความว่าเราส่งคนไป
ค่ะ
delegate คือเรามอบหมายหน้าที่เขาไปทำแทนใช่เปล่า แล้วคำ เขาทำตรงนั้นได้ดี โดยที่ปัญหาไม่ได้กลับมาที่เราอะ
อืม
พี่ว่าอันเนี้ยถูก
ค่ะ
อืม ถ้าเรา delegate แล้ว ทุกอย่างมันกลับมาที่เราอยู่ดีอะ
อาจจะมี
ผมว่าอันเนี้ยผิด
อะไรผิดพลาดตรงไหน
ผมว่าอันเนี้ยผิด คืออันนั้นน่ะเราส่ง messenger ไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่ส่ง delegator ไป
ค่ะ
คือเขาเป็นแค่พนักงานส่งสารว่า อ่ะ นี่มีปัญหาใช่ไหม อ่ะ พี่นี่มีปัญหาค่ะ พี่แก้ยังไงคะ อ่ะ อันนี้พี่แก้อย่างนี้นะคะ อ้าว คนนี้ว่าไงคะ
ค่ะ
คือเราจะเจอแบบนี้บ่อย คือแบบ อ้าว นี่มัน messenger นี่ครับเนี่ย นึกออกเปล่ามันไม่ใช่
อืม
delegator นี่
อืม แต่ว่าถ้าปัญหาที่มันกลับมาเป็นเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเช่น แบบเหมือนต้องการความตัดสิ
นั่นก็
การตัดสินใจเรื่องเงิน อะไรงี้ มันก็ยังกลับมาได้ใช่ไหม?
ถ้าอย่างนั้นก็ make sense ครับ คือถ้ามันนอกเหนือกับสิ่งที่เขาตัดสินใจได้ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเรื่องเงินกับเรื่องกฎหมายเนี่ยแหละ
อืม
อันเนี้ย make sense
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นทุกเรื่องอะ พี่ว่าเนี่ยผิด
อืม
ผม มันจะแปลกไปหน่อย อันเนี้ยน่าจะเรียกว่า
ค่ะ
ไม่ มันน่าจะเรียกว่าล้มเหลวครับ
แบบนี้พี่นะเคยมีประสบการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเอง delegate งานพลาดไหมคะ?
มีครับ คือเป็นความผิดพลาดส่วนตัวด้วย คือเราสมมุติเรามี job description หนึ่งใช่ไหม เป็น senior ในตำแหน่งหนึ่ง แล้วใน job description น่ะ มันจะเขียนว่า ถ้าคุณเป็น senior คุณจะต้องแบบมีการ manage บริหารงานแก้ปัญหา อ่า จะต้องเก็บ requirement กับคนอื่น ๆ ที่ไม่ใช่แค่ on the job ของคุณ level senior นะครับ มันก็จะมีงานบริหารพ่วงมาด้วยนิดนึง แล้วก็งาน on the job พ่วงมาด้วยนิดอีกครึ่งหนึ่งถูกป่ะ
ค่ะ
เขาทำแค่ครึ่งหลัง
อืม
แต่เราก็ยอมให้เขาทำ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาใหม่ เดี๋ยวน่าจะได้
อา ก็คือค่อย ๆ เก็บประสบการณ์ แล้วก็ค่อย ๆ ไปทีละสเต็ป
อ่ะตอนนั้นเราก็คิดอย่างนั้น เพราะว่างานที่เขาทำเนี่ยมันดี โอเค มันดีแต่ว่าไองานที่เขาได้รับเงินเดือนเพิ่มมาด้วยความที่เป็น
ค่ะ
title senior เขายังไม่ได้ทำนะ แต่เราก็รู้สึกว่าแบบ โอเค เขาอาจจะใหม่ เดี๋ยวค่อยๆฝึกกันไป แต่พอเนี้ยเรา เรายอมมันมา เราก็ยอมไปปี สองปี สามปี สรุปคือเราจ้างคนที่แบบทำ hands on อย่างเดียวด้วยเงินเดือนของ senior มา ทีเนี้ยมันเลยมีปัญหา
อืม ค่ะ
เพราะว่าพอปีที่สามปีที่สี่แล้ว เราไปผลักดันให้เขาทำอ่ะ เขาไม่ทำนะ
อืม ทำไมเขารู้สึกกดดัน
นึกออกปะ
หรือว่ามันรู้สึกว่าไม่ใช่งานที่เขา sign up มาหรือเปล่า อะไรงี้
อาจจะเป็นไปได้ทั้งคู่ครับ แต่ว่าอันนี้พี่น่าจะโทษตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะเรายอมให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ day one
อืม
ถ้าเราไม่ได้ยอมให้มันเกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะไม่ถึงตอนนี้
อืม
อืม ก็เลยคิดรู้สึกว่าถ้าเราย้อนกลับเวลาไปได้อะ
ก็
แล้วเรามีเวลาคือ probation น่ะ เราควรจะพิสูจน์ job description ที่เราต้องการในระยะยาวให้ครบทุกข้อ
อืม
อย่าใจดีมากไป
อืม
แล้วพออย่างเงี้ย พอถึงปีหลัง ๆ อะ มันแก้ไม่ได้
อืม ก มันก็กลายเป็นว่าเราไปกดดันเขาด้วย แล้วเหมือนแบบบางทีเขาอาจจะแบบไม่ ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้แล้ว อะไรอย่างงี้ไหมคะ?
ด้วยครับ แล้วมันมีผลกระทบกับคนอื่นด้วยนะ เพราะว่าเขาก็จะมาถามเราว่า "พี่ ทำไมเขาไม่ช่วยแก้ปัญหาเลย เขาเป็น Team Lead ไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาทำงานแค่นี้
อืม ค่ะ
" แล้วคุณก็จะเป็นหัวหน้าที่โดน question ว่าแบบ "พี่บริหารงานยังไงเนี่ย ทำไมทุกอย่างมันมาตกที่ผม แล้วคนนั้นทำไมเขาไม่ทำ"นึกออกเปล่า
อืมค่ะ
ซึ่งเราเป็นคนที่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น แล้วในที่สุดพอเราเอาจริง เขาก็ไม่ ก็นั่นแหละ ก็จบ
อืม
เขาก็รับไม่ได้ เขาก็ เขาก็ไป
ค่ะ ก็คือเหมือน lesson learned ในจุดนี้ ก็คือเหมือนแบบอาจจะต้องมานั่ง clarify ก่อนว่า job description มีเท่านี้ เราทำได้เท่าไหน แล้วแบบเหมือนถ้ายังมี gap เหลืออยู่ ก็คืออาจจะแบบให้ลอง project เล็ก ๆ ดูว่าแบบเหมือนตรงนี้มันเข้าเขาไหม ประมาณนี้ไหมคะพี่เนาะ
แนะนำให้ทำใน probation ครับ ใช่
อืม
สาม เดือน สี่ เดือนนั้นน่ะ ใช้ให้มันดี แล้วก็อย่าใจดีมากไป หาสิ่งที่เขา เอ่อ เป็นเวทีให้เขาโชว์ตรงเนี้ยได้ อาจจะเล็ก
ค่ะ
ๆ ก็ได้ ให้เขา ให้เรารู้สึกได้ว่า อ๋อ เขาทำได้นะ เราเลือกคนไม่ผิด
ค่ะ
อืม อย่าปล่อยให้มันขนาดที่ผมปล่อยมา อย่างเงี้ย
ทีนี้ลองมองอีกมุมบ้างค่ะพี่นะ พี่นะคิดว่าอะไรมันเป็นสาเหตุที่ทำให้หัวหน้าใหม่ ๆ หรือหัวหน้าครั้งแรกเนี่ยไม่ยอม delegate งาน แล้วจนสุดท้ายก็คือแบบเอางานมาทำเองทุกอย่าง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะมีวิธีแก้ยังไงได้บ้างไหมคะ?
โอ้โฮนี่ผมก็เป็น
ค่ะ
ผมว่านะ ส่วนตัวผมว่ามัน สอง ข้อใหญ่ ๆ อันแรกคือเกรงใจ ไม่กล้าใช้งาน
อืม ค่ะ
กับอันที่ สอง รู้สึกว่าตัวเองทำอะเร็วกว่าและดีกว่า
อืม
เพราะว่าเราผ่านจุดนั้นมาไง
อ๋อ เหมือน
เรารู้สึกว่าถ้าเรา delegate ไปให้คนนี้เราต้องไปสอนใหม่นะ เดี๋ยวเขาทำผิดอีกนะ เออ แล้วมันเร่งขนาดนี้นะ ฉันทำเองเสร็จไปแล้ว
ค่ะ
มันเป็นอย่างงี้ แล้วผนวกกับความเกรงใจเข้าไปอะ มันก็เลยไม่ delegate เลย แล้วบางคนเนี่ยก็จะอยู่กับสิ่งเนี้ยไปตลอด ก็คือแบกไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
แบกทีมไปเรื่อย ๆ อะ
อืม
ซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็น common mistake
ค่ะ
ที่ผมเคยเห็นแล้วกัน แล้วก็เคยมีคนมาเล่าให้ฟัง
อา
เป็นอันนี้เลย
แล้วถ้าแบบนี้มันจะหลุดจาก trap นี้ยังไงได้บ้างอะคะพี่นะ
เอ่อ ผมว่ามันมีอยู่ สอง ข้อนะ ถ้าข้อแรกที่ผมเคยเจอ ส ส่วนตัวเลย คือมีหัวหน้าผมเดินเข้ามาบอกว่า "มึงทำอะไรอยู่วะ?"
อา ค่ะ
ก็ที่เคยเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ผม ฉันจ้างคุณได้เงินเดือนขนาดเนี้ย ไม่ได้ให้คุณมาทำหน้าที่นี้นะ ทำงานให้มันสมกับเงินเดือนด้วย ตอนนั้นก็ตื่นเลย
อืม
ตื่นแบบ อ๋อ
ต้อง delegate แล้ว
เออ ต้องแล้ว ต้อง ต้องทำแล้ว
<chuckles>
ต้องทำแล้ว
ค่ะ
ไม่งั้นก็ซวยแล้วเหมือนกัน
อืม
อันที่ สอง คือคุณจะรู้สึกด้วยตัวเอง เวลาคุณแบกไปเรื่อย ๆ อะ ไม่มีทางที่คุณจะแบกได้ตลอดไป เพราะว่าคนหนึ่งอะมันจะมีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
แม้ว่าคุณจะทำงานได้เร็วแค่ไหน นอนน้อยลงแค่ไหน คุณก็จะมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
แล้วคุณจะแบกไปอย่างเงี้ย คุณ อ่ะ วันแรกคุณอาจจะทำงานเท่านี้ ทำงานเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าเริ่มกินเวลานอนแล้ว แล้วคุณจะนอนน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ
สักพักคุณก็จะไม่ไหว
อืม สักพักมันก็จะต้องแบบ
แล้วคุณก็ต้อง
เอาออก
เออ คุณต้องตื่นขึ้นมาได้แล้วว่าแบบ โอเค มันวิธีนี้ไม่ work ว่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น hard way อะ
ค่ะ
ทั้งสองแบบ อันนี้แหละที่เคยเจอ พอมันเป็น hard way ปุ๊บ เราก็ โอเค เราจะไม่ทำมันอีก
อืม
เราจะต้องเริ่มวิธีอื่น
โอเค
To be continued.
เราจะรู้สึกว่าเรา บ ใกล้ เบิร์นเอาต์ แล้ว แล้วถ้าไม่จัดการอะไรสักอย่าง เราก็จะหมดไฟ หรือว่าจะรู้สึกว่าเรา insane ไปเลยอะค่ะ อืม
ตั้งแต่ทำงานมาในจ็อบเนี้ย เรารู้สึกว่าเราความอดทนต่ำมาก ซึ่งมันเป็นแบบนี้ทุกๆวัน เจ็ดแปด ปีมาแล้วอะ เราก็รู้สึกไม่ชอบตัวเองเหมือนกันนะ
พี่นะเคยกลัวว่าตัวเองจะกลับขึ้นมาไม่ได้ไหม?
โอ้โฮ นี่น่ากลัวเหมือนกันนะ
Next Thursday.